ten day in Tawari Home ใช่ฮะสิบวันในการสร้างบ้านทาวาริ เย่ นี่คือ Minecraft ฮะความที่พิเศษวันนี้ก็คือผมจะมาสร้างบ้านภายในสิบวัน เออ ตามชื่อแหละ โอเคฮะ มันได้ผล ตอนนี้อยู่ day ศูนย์ฮะ โอเคฮะ สิ่งที่เราจะทำในตอนนี้คือการหาขวานฮะ ใช่แล้วผมเจอขวานแล้ว เย่ เอาล่ะฮะ หลังจากนี้ขอย่อนะ เริ่มมาฮะ ก็ขุดหิน โอเค จากนั้นก็นำหินมาควับขวาน ขวาน โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้เวลายาวๆกับการตัดไม้ฮะ ใช่ ตัดไม้รัวเนี่ย โอเคฮะ ครบตามเป้าหมายแล้ว หลังจากที่ครับพิธีการสร้างบ้านแล้วฮะ
ทะเลไหมล่ะ เออ น่าสนใจแฮะ
สิ่งที่ผมทำอย่างแรกคือการวางโครงฮะ ใช่ ตัวหน้าตาของมันจะเป็นเงี้ยแหละฮะ ต่อมาตรงนี้ผมก็ทำเป็นสะพานยืดขึ้นมา ใช่ เอาหลักครับ อืม นั่นแหละสวยดี ต่อมาฮะก็คือกระต๊อบริมสระนั่นเอง ใช่ โอเค ข้ามก่อน ข้ามก่อน โอเคฮะ เราได้โครงแล้ว ผมทำการวางเสาอีกสักหน่อยฮะ เพิ่มโครง ใช่ แล้วก็ตามด้วยปิดหลังคา เย่ โอเคฮะ แต่ถ้าต่อมาฮะ ผมก็ทำเป็นบันไดทางลงขึ้นมาฮะ ใช่ โอ้ยโดน ไกลมืดแล้วฮะ เอางานเข้าแล้ว เตียง เตียงอยู่ไหนก่อน เตียง โอเคเจอแล้วหนึ่ง อะไร
และคืนแรกกับผมก็ได้มาถึงฮะ
เอ่อ อย่าบอกนะ
Hello there.
โอ้โห สี่ตัวเลยเหรอ โอ้โห ถือดาบด้วย <laughs> นั่นแหละ ผมลืมครับเตียงฮะ ทำให้ผมงานเข้าฮะ อู้ย ตกใจหมดไอ้พี่ โอเค แล้วตอนนั้นก็หิวด้วยแหละ
เอาล่ะ
ผมก็เลยกินเนื้อซอมบี้เพื่อประทังชีวิตฮะ
ดื่มเนื้อเน่าเพื่อชาติ
<laughs> โอเค นึกว่าจะไม่ติดซะละ โอ้ ไก่อีกตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวสลับเพื่อชาติพวก โอเค ตอนนี้ผมจะเลยเอาโคมไฟมาปักที่บ้านก่อนฮะ กลัวมืดไม่ใช่หรอก จากนั้นผมก็แยกขุดหินเพื่อมาสร้าง เอ่อ เตาเผา ใช่ โอ้โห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  ตอนนั้นนี่คือล้อเป็นลิงนะฮะ เจอซอมบี้ทีนะก็เจอลักตัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาลงน้ำไปเลยไป โอ้ นั่นแหละ ผมตุยไปในวันแรก <laughs> เดี๋ยวเราใช้ได้ผมไว้ได้ โอเค อันนี้ใช้ได้ ตายสองรอบเสียตาผมไม่เอานะเฮ้ย โอเค อู้ดับพานูมาด้วย
คือไม่รู้ดวงผมดีเพราะอะไรนะ ตี skeleton ตัวแรก drop ธนูมาเลยฮะโอ้ดวงดีจัด สุดท้ายผมเก็บของเข้ากล่อง แล้วก็เริ่มออกแบบบ้านตามใจผมคิดอีกครั้งหนึ่ง
เอาโพมา อู้ อู้หูอู้แมงมุม พังแล้ว pickaxe พังแล้ว โอเค กลับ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  come back กลับ โอ้ยตันโอ้เยอะโว้ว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  หวัดดีเปอร์ราคา หวัดดีไก่
แม่สภาพเหลือสองหัวใจเกือบตายรอบสองไหมล่ะ
เออไปโดนเผาใช่ไหมโอเคตู้ได้ โอ้โหตุยเอาละ drop เนื้อเน่ามาด้วยขอหมับนะครับขอบคุณครับ โอ้ โอเค
ต่อมาพอได้ปิ้งเนื้อฮะเพื่อจะได้กินของดีๆของชาวบ้านเขาบ้าง
โอเค ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเตียงละเพิ่มเขาให้เจ อู้ โอ้เฮ้ยเป็น trader แล้วม้านายอยู่ไหนอะ แล้วม้านายอยู่ แล้วม้านายอยู่ไหนพวก เอ่อไอที่ม้าที่นายจูงอะอยู่ไหน
นั่นสิแปลกนะว่าไหมเจอ trader แต่ไม่เจอลามะใช่ตัวทีตอนนั้นรีบเปลม้าเฮ้อ
นี่ไง แล้วก็ถ้า create ไปแล้วนะ คือ ตรงนี้จะเป็นทางผ่านใช่ไหม ตรงเนี้ยไอ้ตรงทางเนี่ยมันจะเป็นซอยทางอยู่ฮะ ใช่ ผมคิดว่าจะกะเอาตรงนี้เป็นซอยทางเข้าบ้าน
ก็ตามนั่นแหละฮะ ไปข้าม
อย่างแรกเอาเสาตรงนี้ก็ออกก่อน
ใช่ฮะ ผมจะเอาเสาออกพวกผมจะเอาไม้แท่งมาใช้เลยฮะ
เจ็บเจ็บยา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  เจ็บ เฮ้ย อู้ โห เมื่อกี้เห็นไหม มัน drop trident โอ้ ไปนอนบนหลังคาเลยแหละ
ตอนนี้อาจจะได้ยินผมเรียกว่าหลังคานะ แต่อนาคตไม่แล้ว
โอ้โหเอาไทยได้เกือบพัง <laughs> แค่ตัวเดียวก็ drop trident เหรอเนี่ย
ก็ว่ากันเลยฮะ ตอนนี้ผมยังงงอยู่เลย ต่อมาก็เริ่มวางเสาไม้ฮะ ใช่ ครับ ยังจำได้ไหมฮะเรื่องหลังคา ใช่ฮะ ผมได้ตีกรอบแล้ว ผมจะเปลี่ยนหลังคาบ้านผมให้เป็นบ้านอีกทีหนึ่ง เอ้า เพื่ออะไรก่อน <laughs> นั่นแหละ หลังคาอีกรอบหนึ่ง <laughs> พอวางหลังคาเสร็จปุ๊บก็ตัดไม้ฮะ แล้วก็เอาไม้มาสร้างบ้านอีกรอบหนึ่ง ผมต้องเอาไม้มากั้นตรงนี้ด้วยฮะ
ปิดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวซอมบี้มันเข้าบ้านได้ฮะ และก็ฮะ สร้างทางเข้าบ้านที่แท้จริง ใช่
ที่เล่นอุดกันแบบนี้เหรอเนี่ย <laughs> แล้วเราเข้าทางนี้ไง เออ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
แก้ไขสิ่งที่ผมลืมบางอย่างฮะ เช่นการปิดทางเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็กลายเป็นระเบียงกันตรงเนี้ย แล้วก็ย้ายสัมภาระต่างๆขึ้นไปชั้นสองฮะ ใช่ โต๊ะครับ กล่อง แล้วก็เตาเผา นั่นแหละฮะ และก็ได้เวลาทำในสิ่งที่อาราคินไม่ชอบฮะ ใช่ฮะ
เขาไม่ชอบทรายมันร่วนและหยาบกระด้าง
เอ่อ ใครจำมุกนี้ได้แสดงว่าโคตรแก่
โอเคครบ
พอเสร็จแล้วพวกทรายทำกระจกฮะ
วางทรายลงไป
เพื่อทำเป็นกระจก
ใช่ ระหว่างรอเราไปขุดแร่ก็ได้นะ แร่ได้ไง อ่า ใช่ ผ่าน
แล้วได้บอกขุดถ่านแล้วจะไปขุดไม้ทำไม เอาล่ะ ตอนนี้บ้านผมไม่ใช่บ้านผีไฟแล้ว โอเคนะ สวัสดีฮะท่านผู้ชม
ก็นะ ตอนนี้บ้านก็ยังไม่มีหลังคาเลยมาก เนื่องจากว่า ใช่ ขี้เกียจล้วนๆ
เนี่ยขนาดตอนตัดต่อยังลำบากโถ่เอ้ย